สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่หน้าสถานีตำรวจภูธรเชียงแสนนะครับ ตอนนี้กำลังตรวจแถวยามเช้า ผมเพิ่งลงจากรถทัวร์นะครับ กรุงเทพเชียงแสน เดี๋ยวข้ามมาดูแม่น้ำโขงกันครับ นี่มีป้ายสุดแดนไทยที่ริมโขง เมืองเชียงแสนนะครับ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังตรวจแถว กันตอนเช้านะครับ มาดูแม่น้ำโขงกันครับ โอ้กำลังสวยนะครับ ตรงนู้นมีเรือสินค้ากำลังมานะครับ เรือสินค้าลำใหญ่นะฮะ วิ่งขึ้นล่อง ครับชายแดน ไทยลาวที่เชียงแสนครับ ฝั่งนู้นคือแม่น้ำโขงครับผมเออนี่คือแม่น้ำโขงแต่ฝั่งนู้นคือลาวครับ มีหมอกครับอากาศเย็นนะครับ เอ๊ะแปลกมากเลยครับนี่เดือน มีนา อ๋อไม่ใช่ครับวันที่หนึ่งเมษาแล้ว นะครับ อากาศเย็นเลย บรรยากาศริมโขงที่ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับผมแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ